เสียงร้องจากพระเอกศรราม
ว่าเกลียดเกลียดผู้หญิง เสียจริงหนอ ปากปราศัย ใจเชื่อดคอ น้องฉันกล้า ฉันโยกย้ายจริงๆหญิง มารยา คำว่าหญิง นั้นอย่า มาพัน ผัว
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการรำฉากนี้ชมบทบาทจากพระเอกศรราม ไร่รำเสมอพม่า ให้พี่น้องได้ชมกันด้านหน้าเวที และพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ตอนนี้พระเอกศรรามของเรามีตำแหน่งเป็นถึงอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ วัฒนธรรมไทย กำลังศึกษาระดับปริญญาเอกสาขา บริหารธุรกิจ และการจัดการ ว่าที่ด็อกเตอร์ จากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ หลังจากที่พระองค์มังสุมา ใช้เจ้าวากงไปเอาชีวิตของพ่อปู่ พร้อมด้วยหลานสาวทิราวัน เจ้ามังช่อเอ่ยกล่าว ยกประโยชน์ทุกสิ่งอย่างให้พระองค์ได้เข้าใจ พระองค์จึงได้มีคำสั่ง ใช้ให้เจ้ามังช่อ ไปยับยั้งการเอาชีวิต ของพ่อปู่ พร้อมด้วยหลานสาวทิราวัน ส่วนพระองค์มังสุมา พระองค์ไม่ได้เสด็จไป ก็คงจะไม่รู้เหตุการณ์ ที่จะเกิดขึ้นกับพ่อปู่พร้อมด้วยหลานสาวทิราวัน เหตุการณ์ในท้องเรื่อง เพชรร้าวในเรือนใจจะเป็นไปอย่างไรนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ในขณะที่ราชบุตรมังสุมาทรงพระบรรทม ไปนานสักเท่าไหร่ก็ไม่มีใครทราบ และแล้วก็มีเสียงหนึ่ง ดังแว่วเข้ามาณสถานที่นี้
ฝากรัก ลม มาหา พี่ จากใจ หนึ่งเดียวดวงนี้ คิดถึงพี่ ตลอดเว ลา เกยไกลใจชิด แนบสนิทฟังแน่นแฟนจ๋า เมื่อยามที่อยู่ไกล ตา รู้ไหม ห่วงหา ท
เสียงเหมือนนางเอกลิเกในคณะ ของศรรามน้ำเพชร ทำให้พวกมังสุมาต้องตื่นจากบรรทม เพราะได้ยินเสียงเพลง
นาแท่นที่ บรรทม เรือปล่อย อารมณ์ สำราญ เมื่อดึกสงัด ลมพัดผ่าน แววเสียงหวาน วังเวง พระจะอิงหมอน นอนใหม่ ไม่สนใจ เสียงร้อง แต่ตอนดึก เสียงกึกก้อง ใครหนอช่างร้อง ได้เก่ง ไม่ใช่ แตรสั่ง ที่ส่งเสียง แต่นี่เป็น สำเนียง มนุษย์ พระเอกศรราม อยากตามพิสูจน์ ทำไม จึงหยุดบรรเลง พระอยู่ไม่ไหว หัวใจวิววิว เหมือนคนที่หิว อาหาร พระไม่ได้หลับ แต่กลับมาฝัน มองเห็น วิมานลอยแคว พระเฝ้าแต่ลง เสียงนาง เลยก้าวย่าง พระบาท เมื่อเสียง ในสวน มันกวนประสาท เลยก้าวพระบาท รีบเร่ง
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าใครมาส่งเสียงร้องเพลง พระองค์จึงได้เสด็จไปดู
เอาความขมขื่น ไปทิ้งแม่ของ ให้มันไหลลงไหลลงไหล ลง ไหล ลงทะเล เมื่อความรักจากคนร้อยเล่ห์ เล่หลวงกว่าทะเล สุดคาดคะเน สุดน้ำพนาง เอาความทุกข์ยากฝากเธอเรือใส ให้มันไหล ไปไหล ไปไหลไป ไม่ให้หวนมา ช่วยกลบฝัง ความหลังของข้า บทเรียนรักด้วยน้ำตาแม่ขอเจ้าขา ช่วยกลบช่วยกลืน แม้ความเจ็บปวดเป็นเหมือนกรวดทราย ถมทิ้งลงไป แม่ขอทั้งสายคงกลายเขินตื้น ถ้าความเจ็บช้ำเป็นน้ำก็นองท่วมพื้น รสชาติบาดแผลขมขื่นแม่ขอช่วยกลืน ให้ไกลแสนไกล เอาความขมขื่น ไปทิ้ง แม่ของ ให้มันไหล ลงไหล ลงไหล ลง ไหล ลงละไป โอ้ แม่ของที่ของคดไกล เปรียบยังไม่เท่า น้ำใจ คดเขียวเชี่ยวไหล กว่าลำของเอ่ย
เสียงปรบมือ ขอบคุณนะครับ ทำให้งานต้องหันไปมอง
ใครก็ไม่รู้จัก
คิดไม่ผิด ที่ติดตาม หัวใจ ศรราม แทบปลก แถมผิว ก็เกลี้ยงเสียงก็เพราะ
ปากหวานด้วย
ดูแล้ว ช่างเหมาะ ช่างเหม่ง เจ้าเป็นเทพี หรือ วีนัส หัวใจหวัดหวาด วิดวิด ดูปากน้อย จมูกนิด พระมา ยืนคิด ยืนเพ่ง แม่สาริกา ลิ้นทองสวยจริง เจ้าของ เสียงเพลง
ไม่ฟังคำคม เขาชมว่างาม ของพระเอกศรรามวัยรุ่น ที่มันประกาศหรือเป็นบุญ มายืนล้น รีบเร่ง เมื่อชมว่าคมสัน ช่างปากหวาน อ่อนวอ น มาออดอ้อนแม่ช่างไม่อายหรือมีนิสัย อวดเบ่ง ชอบรับ งานมากหักโหม อีกหน่อยก็สม คนเซ็ง ว่าไงจ๊ะ
ขอบคุณนะที่เป็นห่วง
อืม
พี่ไม่โทรมหรอกพี่เพิ่ง20เอง
รับงานนึกว่าเป็นหนี้